ครับเรื่องของการประเมินเรื่องของน้ำประปาดื่มได้นะครับตามมาตรฐาน ผลการดำเนินงานตามแผนแม่บทครับการบริหารจัดการน้ำปี 2561 ถึง 2565 ทำแล้วน้ำประปาดื่มได้ตามมาตรฐานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ จากการดำเนินงานตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ 20 ปี พุทธศักราชตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2580 ในห้วงปี 2561 ถึง 2565 ต่อแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ 19 การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานมีตัวชี้วัด 6 ด้านดังนี้นะครับ ด้านที่ 1 การจัดการน้ำอุปโภคบริโภค มีการก่อสร้างระบบประปา 256 หมู่บ้าน เพิ่มประสิทธิภาพระบบประปา 5,005 หมู่บ้าน มีการปรับปรุงระบบประปาหมู่บ้านผ่านมาตรฐานประปาดื่มได้เฉลี่ยร้อยละ 38.48 ด้านที่ 2 ครับ การสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต มีการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำ อาคารบังคับน้ำ ระบบส่งน้ำใหม่ ในพื้นที่ชลประทานจำนวน 1,420 แห่ง รับประโยชน์พื้นที่นะครับกว่า 1,189,954 ไร่ ด้านที่ 3 ครับ ด้านการจัดการน้ำท่วม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ปรับปรุงสิ่งกีดขวางทางน้ำอีก 201 แห่ง ปรับปรุงลำน้ำธรรมชาติที่ตื้นเขิน 115 แห่ง ระยะทางกว่า 181 กิโลเมตรครับ
ด้านที่ 4 ค่ะ การจัดการคุณภาพน้ำและการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำค่ะ มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดแล้วก็ควบคุมการระบายน้ำเสียออกสู่สิ่งแวดล้อมทำให้ปริมาณน้ำเสียที่รับการบำบัดได้มาตรฐาน เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 15 ค่ะ ด้านที่ 5 นะคะ ในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรมและป้องกันการพังทลายของดิน ในเขตป่าอนุรักษ์แล้วก็ป่าสงวนแห่งชาติ มีการดำเนินการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำเสื่อมโทรม 179,909 ไร่ด้วยกัน แล้วก็ป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ในพื้นที่ต้นน้ำอยู่ที่ 118,608 ไร่ค่ะ ด้านที่ 6 นะคะ การบริหารจัดการใช้ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ อย่างเช่น การจัดปรับปรุงกฎหมาย และองค์กรด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยมีการตามแล้วก็ออกกฎหมายลำดับรองตามพรบทรัพยากรน้ำพุทธศักราช 2561 แล้วเสร็จรวม 25 ฉบับ จัดทำร่างแผนแบบแผนแม่บทน้ำนะคะ เพื่อประกาศใช้ใหม่ด้วยสำหรับผลการประเมินตัวชี้วัดนะคะ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 6 การจัดการน้ำและสุขาภิบาล พบว่าประเทศไทย มีการดำเนินงานสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับโลก โดยมีสัดส่วนประชากรที่ใช้บริการน้ำดื่มปลอดภัย บริการน้ำดื่มขั้นพื้นฐานร้อยละ 100 เข้าถึงน้ำดื่มพื้นฐาน และประชากรนะคะเข้าถึงสุขาภิบาลขั้นพื้นฐานร้อยละ 99 ค่ะ ส่วนการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการใกล้เคียงค่าเฉลี่ยระดับโลกอยู่ที่ร้อยละ 54 โดยไทยได้ดำเนินการได้ร้อยละ 53 อยู่ระดับปานกลางถึงสูงค่ะ